ร้านโตราคานนะครับตั้งอยู่ที่ย่านเมืองเก่าภูเก็ตนะครับครับส่วนผมก็เป็นทายาทของคุณลุงโตราคานนะครับก็เป็นทายาทรุ่นที่สองนะครับก็ผมเกิดและก็เติบโตที่ย่านเมืองเก่าตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบหก เพราะฉะนั้นเนี่ยผมอาศัยอยู่ที่บ้านหลังนี้มาก็ประมาณ สี่สิบแปด ปีที่ผ่านมาแล้วนะครับซึ่งร้านโตราคานเองเนี่ยได้เปิดดำเนินการมาไม่ต่ำกว่า เจ็ดสิบ ปีนะครับร้านโตราคานดั้งเดิมเนี่ยนะครับจะตั้งอยู่บริเวณแถวน้ำนะครับเนื่องจากว่าเป็นสายเศรษฐกิจเส้นแรกนะครับและก็หลังจากบริเวณแถวน้ำเนี่ยเกิดประสบภัยก็คือน้ำท่วมก็เลยย้ายมาอยู่ที่บริเวณตัวโพหรือที่ตั้งปัจจุบันก็คือถนนถลางที่เรียกว่าย่านการค้าเมืองเก่าภูเก็ตนะครับซึ่งเราย้ายมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบห้า นะครับคุณลุงโตราคานเนี่ยครับเป็นชาวปากีสถานนะครับอพยพมานะครับแล้วก็เริ่มแรกเดิมทีเนี่ยท่านก็แบกผ้าเหมือนคนจีนก็คือเสื่อผืนหมอนใบนะครับเสร็จแล้วก็ท่านก็พยายามที่จะเก็บหอมรอมริบนะครับจนเปิดร้านค้านี้ได้นะครับแล้วก็ท่านก็เลยตั้งชื่อคำว่าโตราคานคำว่าโตราคานหมายถึงความร่ำรวยนะครับจริงๆแล้วผ้าปาเต๊ะเนี่ยมาจากไหนเป็นวัฒนธรรมที่ได้รับอิทธิพลมาจากดัชหรือฮอลแลนด์นะครับก็คือว่าหลังจากที่ฮอลแลนด์เนี่ยได้เข้ามาล่าอาณานิคมก็นำในเรื่องของการวาดลวดลายศิลปะบนผืนผ้าเนี่ยเข้ามาอยู่ด้วยแต่ว่าผ้าปาเต๊ะจริงๆแล้วนะครับในอดีตเนี่ยนะครับจะไม่มีงานที่ทำในอุตสาหกรรมจะต้องทำในโรงเรือนเท่านั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยกว่าจะได้หนึ่งผืนเนี่ยเขาก็ต้องมีคติพจน์แล้วก็ความเชื่อแล้วก็ความงามของของสตรีเหมือนคนบ้าบ่าเองเนี่ยเราเปรียบเสมือนความงามเปรียบเสมือนกับนกหรือดอกไม้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะเอาศิลปะพวกนี้เนี่ยเข้าไปอยู่บนผืนผ้านะครับดอกไม้ก็จะเป็นดอกไม้ที่มีความเชื่อว่าเป็นดอกไม้ประจำสี่ฤดูของประเทศจีนนะครับแล้วก็ก็จะมีดอกท้อดอกโบตันดอกแก้ควยแล้วก็ดอกเบญจมาศต่างๆส่วนรูปนกเนี่ยก็จะเป็นถึงว่าหมายถึงความสวยสดงดงามนะครับแล้วก็แต่ละพื้นที่เนี่ยก็จะมีวิวัฒนาการในเรื่องของการเขียนไม่เหมือนกันนะครับแต่บางพื้นที่ที่เป็นสังคมมุสลิมเนี่ยเขาไม่สามารถที่จะวาดลวดลายที่จะเป็นสัตว์หรือเป็นนกได้เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะใช้ในเรื่องของลวดลายของเลขาคณิตหรือรูปกราฟิกต่างๆเนี่ยเข้าไปอยู่บนผืนผ้าเป็นมุสลิมเนี่ยเวลาเขาจะละหมาดเนี่ยเขาจะสวมใส่เพื่อผ้าอย่างนี้ไม่ได้นะครับไหมก็เหมือนกันนะครับวัสดุที่ทำมาจากไหมเนี่ยก็มามาใส่เวลาละหมาดไม่ได้สำหรับสตรีมุสลิมเขาบอกว่าบางทีก็คือเป็นข้อห้ามเหมือนกับคัมภีร์บอกว่าเออสัตว์มันไม่ดีที่จะเป็นเคารพต่อพระเจ้าอะไรเงี้ยคือขออยากแบบเวลาเราเคารพพระเจ้าเนี่ยอยากให้มันบริสุทธิ์ทุกอย่างไม่อยากให้มีรูปเรื่องราวของสัตว์เรื่องราวของความไม่เป็นมงคลมาแปะอยู่ที่ตัวเหมือนกับเราเคารพสัตว์ด้วยเคารพพระเจ้าด้วยผ้าปาเต๊ะในท้องตลาดปัจจุบันนี้นะครับทุกคนเนี่ยก็ลุกขึ้นมาสวมใส่ผ้าปาเต๊ะจำนวนมากนะครับแต่ทุกคนเนี่ยไม่ได้รับรู้เลยว่าผ้าปาเต๊ะเนี่ยมันมีกี่แบบกี่ชนิดด้วยกันและแต่ละแบบแต่ราคาเนี่ยมันมีอย่างไรได้บ้างนะครับกลับมาที่แบบราคาที่นุ่งสวมใส่กันแบบสบายๆเลยนะครับเดี๋ยวนี้เนี่ยทำผ้าปาเต๊ะเนี่ยเป็นอุตสาหกรรมเพราะฉะนั้นเนี่ยสามารถใช้เครื่องจักรในการออกแบบผลิตบนผืนผ้าได้แล้วก็ผลิตมาเป็นจำนวนสีที่เหมือนกันลายที่เหมือนกันเยอะๆจำนวนเยอะๆแล้วก็ ทำให้ต้นทุนของการผลิตเนี่ยมันราคาถูกนะครับก็จะมีราคาตั้งแต่หลักร้อยนะครับหลักร้อยขึ้นไปก็จนถึงหลัก สาม สี่ ห้าร้อย เราจะเรียกงานพวกนี้ว่างาน printing เพราะฉะนั้นเนี่ยงาน printing เนี่ยจะถูกควบคุมด้วยคอมพิวเตอร์นะครับการออกแบบดีไซน์มาครั้งเดียวจะถูกควบคุมด้วยคอมพิวเตอร์เพราะฉะนั้นเนี่ยจะไม่มีการผิดเพี้ยนนะครับแต่ว่าคุณค่าของการนุ่งผ้าปาเต๊ะเนี่ยนะครับสำหรับคนที่เล่นผ้าปาเต๊ะเนี่ยเขารู้สึกว่างานนี้เป็นงานโหลนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับมันก็จะขยับขึ้นมาอีกสำหรับคนที่คิดว่าเอ๊ะถ้าราคาระดับร้อยเนี่ยมันมันมันดูแบบโหลเกินไปอยากจะได้งานที่มันมีคุณค่ามากขึ้นเราจะเรียกงานพวกนี้ว่าเป็นงาน combine งาน combine ก็คือ combination ในภาษาอังกฤษนะฮะก็คือหมายความว่าหนึ่งก็คือว่าผ้าขาวหนึ่งผืนเนี่ยเราก็เอาทำบล็อกขึ้นมาบล็อกนี้จะเป็นบล็อกทองเหลืองนะฮะแกะลวดลายต่างๆขึ้นมาเลยแต่เราเอาไปจุ่มเทียนแล้วก็ไปปั๊มไปปั๊มการเป็นปั๊มเนี่ยหมายความว่าเราก็ทำให้ลายเนี่ยมันเสร็จเร็วยิ่งขึ้นเสร็จแล้วก็ใช้มือเก็บรายละเอียดใช้มือเก็บรายละเอียดก็คือว่าใช้สองวิธีขั้นตอนสองวิธีในการทำผมต้องการให้เป็นรูปนกนะผมต้องการให้เป็นรูปนกผมก็แกะพิมพ์นกออกมานะครับพอมีผ้าขาวหนึ่งผืนเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อเพื่อจะให้กำหนดสีได้เนี่ยเราต้องไปจุ่มเทียนก่อนเสร็จแล้วก็เราก็ปั๊มกำหนดลายนะฮะปั๊มลงไปว่านกอยู่ตรงนี้นกอยู่ตรงนี้เสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะเก็บรายละเอียดด้วยการวาดด้วยมือนะครับด้วยจันติ้งนะครับเพราะฉะนั้นคำว่าบาติกหมายถึงอะไรบาแปลว่าวาดติ๊กแปลว่าการจุดจุดแต้ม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 เพราะฉะนั้นเนี่ยผ้าบาติกก็คือการวาดแล้วก็การจุดแต้มแต้มออกไปเห็นไหมครับว่าหนึ่งดอกไม้ทั้งด้านซ้ายด้านขวาเนี่ยจะมีลักษณะของขนาดอะไรต่างๆที่เท่ากันนะครับเนื่องจากว่านะครับได้ทำบล็อกขึ้นมาก่อนแล้วก็เอาบล็อกเนี่ยไปจุ่มเทียนนะครับแล้วก็ปั๊ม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 ลงไปมันก็จะเกิดเป็นลวดลายแล้วก็เราก็เก็บรายละเอียดด้วยมือตรงนี้เขาจะเรียกว่าทานาฮานก็คือมีลวดลายที่อยู่บนผืนผ้านะครับคือบางที่เนี่ยเขาก็ต้องทำลวดลายตรงนี้ก่อนแล้วถึงจะทำบล็อกขึ้นมามันจะทำได้ง่ายนะครับขั้นที่สามนะครับก็คืองานสแตมป์ขึ้นมาเลยก็คือว่าทำบล็อกทองเหลืองขึ้นมาแล้วก็ปั๊ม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 ต่อลายเป็นผืนผ้าจนได้ผ้าหนึ่งผืนขึ้นมาเลยนะครับอันนี้ก็คือประเภทที่สามนะครับผ้าผืนนี้เนี่ยมีอายุร่วมไม่ต่ำกว่าร้อยปีนะครับก็จะเห็นว่านะครับในอดีตที่ผมบอกแล้วว่านะครับคนสมัยก่อนเนี่ยนิยมก็คือผ้าที่ทำด้วยมือหรือทำด้วยบล็อกมาเท่านั้นเพราะฉะนั้นการทำบล็อกเนี่ยก็จะเป็นวิวัฒนาการตั้งแต่ในอดีตขึ้นมาแล้วนะครับแต่สิ่งสำคัญที่สุดเลยก็คือว่าหนึ่งการให้สีของคนสมัยก่อนเนี่ยนะครับก็คือจะให้สีที่เรียกว่าเป็นสี contrast กันสีที่ตัดกันนะครับแล้วก็จะเป็นสีแบบพาสเทลนะครับแต่ว่าสำคัญที่สุดเลยเมื่อก่อนเนี่ยเวลาเขาทำผ้าแต่ละหนึ่งผืนเนี่ยเขาจะมีลายเซ็นของศิลปินคนที่ทำไว้อยู่บนผืนผ้าด้วยส่วนประเภทที่สี่เนี่ยนะครับก็คือว่าเป็นงานที่ถือว่ามันมีคุณค่าเพราะว่าถือว่าเป็นงาน handmade มีหนึ่งผืนแล้วก็หนึ่งลายเท่านั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยการขึ้นผ้าปาเต๊ะเขียนมือเนี่ยไม่ใช่เป็นเรื่องที่ง่ายเลยนะครับงานเขียนมือเนี่ยจริงๆเราเป็นการยืมศัพท์มาจากต่างประเทศนะครับ ในต่างประเทศเนี่ยจะเรียกคำศัพท์ประเภทนี้ว่า tulis tulis ก็คือการเขียนด้วยมือ ขั้นตอนแรกเนี่ยเราต้องออกแบบลวดลายอย่างนี้ทั้งหมดเลยนะครับ บนกระดาษก่อนนะครับ เพื่อที่จะต้องกำหนดว่าบนผืนผ้าแต่ละหนึ่งผืน ซึ่งมีความยาวอยู่ประมาณ สอง เมตรเนี่ยเราจะมีลวดลายอะไรได้บ้าง เราจะต้องมีการกำหนดไว้ก่อนเลยว่าเราจะลงสีอะไรได้บ้างนะครับ โดยทั่วไปแล้วนิยมแล้วก็คือผ้าบาติกเนี่ยเราจะเลือกสีได้ไม่เกินประมาณ หก สีนะครับ เนื่องจากว่าถ้าเกิดใช้เกิน หก สีเนี่ยหนึ่งผ้าผ่านการต้มเนี่ยมันนานเกินไปนะครับ แล้วก็มันเป็นเทคนิคที่ค่อนข้างที่จะต้องยากฉะนั้นราคามันก็จะขยับขึ้นสูงขึ้นนะครับ เมื่อเราได้กำหนดสีลวดลายต่างๆ ขึ้นมาแล้วเนี่ยนะครับเราต้องเอาเทียนนะครับ เทียนร้อนๆเนี่ยไปต้มออกมานะครับ เสร็จแล้วก็ใช้ปากกาจันติ้งนะครับบล็อกลวดลายต่างๆออกมานะครับ เพื่ออะไรครับ เมื่อเวลาเราลงสีจริงเนี่ยสีที่อยู่ที่เราลงไปเนี่ยมันจะไม่เลอะเข้ามาอีกตอนหนึ่ง เช่น หัวเราจะกำหนดไว้ที่สีฟ้า แต่ตัวกำหนดไว้ที่สีเหลือง ถ้าเราลงสีฟ้าที่หัวแล้วใช่ไหมครับ แต่ถ้าเราไม่กำหนดตรงนี้ก็ปุ๊บเนี่ยสีฟ้าก็จะไหลเข้ามาตรงนี้ แต่เพราะฉะนั้นเนี่ยงานบาติกเนี่ยพอเราจะดูคุณค่าปุ๊บเนี่ยมันจะมีเทคนิคของการผิดพลาด นะฮะสีมันต้องต้องไหลบ้างเพราะว่าทำด้วยมือ แต่ถ้างาน printing เนี่ยยังไงก็ไม่ผิดพลาดนะฮะอย่างที่เขาควบคุมในคอมพิวเตอร์ เพราะฉะนั้นเนี่ยพอเราดูปุ๊บเนี่ยจะบอกลูกค้าเลยว่าถ้าคุณจะต้องการที่จะซื้อซื้องานเขียนมือเนี่ยยังไงผ้าก็ต้องเลอะนะครับผ้าจะไม่เรียบร้อยนะครับ หลังจากที่เรากำหนดสีได้ปุ๊บเนี่ยเราใส่สีแต่ละสีแล้วก็ผ่านการต้มการต้มเสร็จแล้วเนี่ยขั้นตอนสุดท้ายเนี่ยก็คือล้างน้ำออกแล้วก็แว็กเคลือบสีทั้งหมดออกไปนะครับ เพื่อจะให้สีเนี่ยอยู่ที่คงทนถาวรนะครับลวดลายอยู่ที่ความละเอียดอีก บางผ้าเนี่ยเขาจะเรียกว่าทริกีนากา ก็คือการใช้ สาม ชั้นเป็น layer ก็คือว่าเหมือนกับเหมือนกับสามมิติอะฮะสามมิติวาดให้ละเอียดไปแล้ว เวลาเดินออกไปเนี่ยมันก็สามารถที่จะสะท้อนออกไปได้บางผืนเนี่ยเขาเรียกว่า morning and afternoon เช้านุ่งลายหนึ่งพอพอบ่ายนุ่งอีกลายหนึ่งอยู่ในผืนเดียวกันนะครับอันนี้ก็เขาเรียกว่าเป็นงานศิลปะชั้นสูงของผ้าปาเต๊ะนะครับผ้างานเขียนมือเนี่ยนะครับบางทีเนี่ยเราต้องกล้าฉีกกฎแบบเดิมๆนะครับเพราะว่าลายเดิมๆที่เราสวมใส่เนี่ยผู้หญิงสวมใส่เนี่ยจะชอบเรื่องของความงามของดอกไม้ของสัตว์ แต่ว่าวันนี้เนี่ยครับพอเราออกแบบผ้าลายใหม่ๆเกิดขึ้นนะครับอยากให้ทุกท่านเห็นนะครับว่าผมเอาลายความงดงามของอิทธิพลต่างๆมานะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเก๋งจีนนะฮะหรือว่าสาราลอยนะครับแล้วก็ขึ้นมาอยู่บนผืนผ้าได้เห็นถึงเรื่องราววิถีชีวิตนะครับของคนในอดีตเนี่ยที่เขาเคยอยู่เนี่ยความงามนะฮะเรื่องเกี่ยวกับธรรมชาติและที่สำคัญที่สุดเลยนะครับเรากล้าฉีกหนึ่งนะครับเห็นไหมครับว่าเราสามารถที่จะเล่นได้ครับในเรื่องของชุดกิโมโนของญี่ปุ่นนะครับที่มาผสมผสานกับวัฒนธรรมแบบจีนได้นะครับทีนี้เนี่ยถ้าเราดูยังไงเนี่ยให้ทุกคนลองมาดูสังเกตดูนะครับเวลาเราวาดหน้าของคนเนี่ยเราจะดูออกเลยว่านี่คือลายเส้นของวาดนะครับหรือแม้แต่ผีเสื้อตัวตัวที่หนึ่งนะครับกับผีเสื้อตัวที่สองเนี่ยถ้าเรามานับสังเกตดูนะครับขาเขาจะมีแค่หมดหนึ่ง สอง สาม สี่ไอ้นี่ขาเขาก็จะมีหนึ่ง สอง สาม สี่เหมือนกันแต่ถ้าเกิดเป็นคนที่เขาเล่นผ้าจริงๆเนี่ยเขาจะเอาไม้มาวัดเลยว่าหนึ่งเส้นมันยาวเท่ากันไหม นะฮะเส้นมันยาวเท่ากันไหมอ๋อแสดงว่างานนี้ไม่ใช่งานปั๊มนะครับนี่คืองาน handmade นะครับแล้วก็ใส่จินตนาการเข้าไปด้วยแต่งานพวกนี้เนี่ยเห็นไหมครับว่าหนึ่ง มันจะไม่ได้ลงรายละเอียดเยอะมากราคาก็จะกลางๆนะครับแต่ถ้าตราบใดก็แล้วแต่ถ้าผืนผ้าผืนนั้นเนี่ยมันมี detail ขึ้นมาอีกเยอะขึ้นมากเนี่ยราคามันก็ขยับขึ้นไปอีกนะครับอันนี้ก็คือเป็นการวาดศิลปะตัวใหญ่ๆ งานที่ยากขึ้นเนี่ยมันก็สังเกตได้จากอะไรครับงานที่ยากขึ้นเนี่ยเราก็สังเกตได้จากก็คือหนึ่งลวดลายเห็นไหมครับว่าหนึ่งจะมีความละเอียดมากนะฮะจะมีความละเอียดมากจากลายที่มันใหญ่ๆขึ้นเนี่ยนะครับมันก็จะทำลายให้มันเล็กลงเพราะฉะนั้นเนี่ยการวาดเนี่ยค่อนข้างที่จะต้องยากแล้วก็ต้องใช้เวลานะครับแล้วก็จะต้องมีการกำหนดสีที่แตกต่างกันออกไปวัฒนธรรมของต่างประเทศบางทีเนี่ยเขาอาจจะชอบสีไม่เหมือนกับไลฟ์สไตล์ของคนไทยนะครับแต่คนไทยชอบสีแบบนี้ก็กำหนดลายแบบนี้ชอบลายที่เป็นมงคลแบบนี้เนื่องจากว่าเป็นวัฒนธรรมของเราแบบจีนด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยความชอบมันแตกต่างกันการนำเข้ามาเลยเนี่ยไม่ได้ตอบโจทย์ลูกค้าของกลุ่มคนไทยแต่ว่าลายที่เรา create ออกมาเนี่ยมันตอบโจทย์กับลูกค้าตลาดที่มีความเชื่อแล้วก็มีความชอบด้วยแล้วก็ที่สำคัญที่สุดในคนไทยให้ความสำคัญกับเรื่องสีอยากจะเชิญชวนนะครับทุกๆท่านนะครับมานุ่งผ้าสรงปาเต๊ะนะครับซึ่งสามารถดีไซน์ออกแบบให้ให้มีความร่วมสมัยก็ได้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยผ้าปาเต๊ะเนี่ยไม่ใช่เฉพาะคนรุ่นในอดีตที่ใส่เท่านั้นนะครับแต่ว่าคนปัจจุบันเนี่ยก็นำมาตัดเป็นชุดที่ให้ดู modern แล้วก็ทันสมัยได้นะครับก็ขอฝากว่าผ้าปาเต๊ะเนี่ยเป็นงานที่มีคุณค่านะครับแล้วก็อยากให้อยู่คู่กับวัฒนธรรมของคนภูเก็ตไปตลอด